ของข้าพระพุทธเจ้าน้อมรับ ชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ที่นี่ไทยทีวีสีช่องสามแพร่ภาพออกอากาศโดยส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีเครือข่ายต่างๆทั่วประเทศดังนี้นะคะ ภาคกลางและภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครรับสัญญาณได้ที่ช่องสาม ปราจีนบุรีรับสัญญาณที่ช่องหก ระยองรับสัญญาณที่ช่องหก ตราดรับสัญญาณที่ช่องเจ็ด ประจวบคีรีขันธ์รับสัญญาณที่ช่องหก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ขอนแก่น รับสัญญาณได้ที่ช่องเจ็ด นครราชสีมารับสัญญาณที่ช่องสอง อุบลราชธานีรับสัญญาณที่ช่องหก สกลนครรับสัญญาณที่ช่องเจ็ด เลยรับสัญญาณที่ช่องสิบสอง อุดรธานีรับสัญญาณที่ช่องสิบสอง สุรินทร์รับสัญญาณที่ช่องเจ็ด ภาคเหนือ ที่เชียงราย รับสัญญาณได้ที่ช่อง แปด เชียงใหม่รับสัญญาณที่ช่อง สาม แม่ฮ่องสอนรับสัญญาณที่ช่อง หก น่านรับสัญญาณที่ช่อง เจ็ด แพร่รับสัญญาณที่ช่อง หก ลำปางรับสัญญาณที่ช่อง หก ตากรับสัญญาณที่ช่อง หก สุโขทัยรับสัญญาณที่ช่อง สาม เพชรบูรณ์รับสัญญาณที่ช่อง สิบเอ็ด และนครสวรรค์รับสัญญาณที่ช่อง หก ภาคใต้ ที่ชุมพรรับสัญญาณที่ช่อง สิบเอ็ด ระนองรับสัญญาณที่ช่อง สิบเอ็ด สุราษฎร์